ที่ท่านเห็นอยู่ตรงข้างหน้านี้เป็น จี พี เอส ที่ใช้กับโกลดี้นะคะ ก็เวลาใช้ก็ติดไว้ที่คอของเขาแบบนี้ คือเป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็นสายคล้องคอแมวเนี่ยแหละค่ะ แล้วในกล่องมีอะไรบ้าง แกะกล่องมาในกล่องก็จะมีวิธี วิธีใช้ว่าเปิดยังไงชาร์จแบตแบบไหน ดาวน์โหลดแอปยังไงให้มันอยู่ในมือถือ แล้วก็ในส่วนประกอบของเขาคือไอตัวที่อันนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่ามันติดยังไง ในกล่องก็มีคู่มือ มีถุงด้วย ตัวนี้ใช้ไม่ยากค่ะ ไม่ต้องใช้เบอร์โทรศัพท์ ไม่ต้องใช้ซิม ไม่ต้องใช้อะไรเลย เพียงแต่ว่าเราเข้าไปที่เอ่อเว็บไซต์ของเขาอะค่ะ แล้วเราก็ไปลงทะเบียน แล้วเขาก็จะจ่ายเงิน แล้วเราก็ซื้อเครื่อง แล้วเขาก็จะส่งเครื่องมาให้เรา จากนั้นก็เริ่มต้นใช้ได้เลย แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเข้ามา เราก็จะมีอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเรา ก็ดูในคอมก็ได้ด้วยนะคะ วิธีการใช้ไม่ยากเลย นี่ค่ะ มันมีสายคล้องคอ อันนี้สายของโกดี้เขา เราก็ติดกระดิ่งเพิ่มให้ ไอ้สายเนี้ยดีนะ มันใช้ง่าย ถอดง่าย ไม่ได้มีคลิป ไม่ได้มีอะไร แล้วก็ตัวเครื่อง เวลาเราจะชาร์จแบต เราก็เปิดออกมาตรงนี้ แล้วก็เราก็เอาไปชาร์จแบตเตอรี่ มันจะชาร์จตัวเนี้ยค่ะ ตัวเดียว ก็จะมีเครื่องต่ออยู่กับสายปลั๊กไฟนะคะ ชาร์จไป พอมันเต็มแล้วอะ พอมันเต็ม อ่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ที่ต้องเอาไปชาร์จ ตรงนี้นะคะ พอมันเต็มแล้วมันจะขึ้นสีน้ำเงินให้ตรงนี้ แล้วก็เปิดปิดเครื่องก็ตรงนี้ค่ะ บางครั้งโกดี้เดินแล้วก็ไปปิดเครื่องเองนะ เราก็หาเขาไม่เจอแต่เราจะดูช่วงระยะสุดท้ายอะว่าเขาไปเดินอยู่ตรงไหน นี่นะคะ ชื่อของโกลดี้ก็มีติดไว้ มีเบอร์โทรศัพท์นะตอนแรก แต่ตอนนี้ มันหลุดไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยติดใหม่ นี่ละค่ะ จี พี เอส ของโกลดี้ เดี๋ยวเรา ไปดูกันค่ะว่าเวลาเขาใส่ มันยากไหมนะคะ เดี๋ยวตามไปดูค่ะ จี พี เอส เดนมันคือ จี พี เอส เอาไว้ ติดหนีใส่เข้าไปเลย ที่คอ โกลดี้อุ้ย แค่นี้ เรียบร้อยแล้ว มีกระดิ่งด้วย แบบนี้ โกลดี้พร้อมออกไหม โกลดี้พร้อมไป หนาวนะโกลดี้ ใส่ จี พี เอส แล้วก็ไปเที่ยวได้